สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผม วันนี้พบกับผม Rungch กับเกม WarRobots โอ้โห เย่ วันนี้รอบ2แล้วครับผม คลิปเนี่ยเมื่อตอนเย็นผมเพิ่งลงเกี่ยวกับ เรื่องโดรนแล้วก็รับสมาชิกใหม่เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ลงซ้ำเลยครับผม เนื่องจากมีข่าวใหม่เข้ามาครับผม ข่าวด่วนจีไปรษณีย์จ๋าครับผม ก็คือนี่ในกล่องจดหมายของเราเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีจะมีข่าวออกมาว่า New Titan in Workshop นะตอนแรกผมเห็นผมก็ตกใจนะเฮ้ย มันเป็นไททันหรือเปล่า แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับผม รายละเอียดเขาก็คือ you can now building Jaeger หมายถึงว่า เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้าง Jaeger ได้แล้วนะครับผมในระบบ Workshop หรือโรงงานของเรานั่นเอง แฟนๆที่เป็นสายแมงมุมขยุ่มหลังคาเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเจ้า Jaeger พร้อมกับปืนประจำตัวของมันอีก3กระบอกครับผมก็คือวอยขนาดเล็ก วีเดอร์แล้วก็ก๊าซคอมคือเขาบอกแล้วนะว่ามันเป็น component แล้วก็คือ สามารถที่จะสร้างได้แล้ว เราจะเข้าไปดูกันเลยครับผมว่ามันสร้างได้จริงหรือเปล่านะ ก็กดตรงโรงงานตรงนี้ครับผม เขาก็จะพาไปที่โรงงานเนาะแต่คราวนี้โรงงานผมติดผลิตเจ้านี่อยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเราสามารถดูได้ตรงชิ้นส่วนนี้ครับ นี่เลย เราเข้าไปเช็คตรงชิ้นส่วนได้นะเพื่อนๆเพราะถ้าเกิดเรามีชิ้นส่วนของเจ้า Jaeger เป็นอยู่บางส่วนแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าไปเช็คดูได้นี่ครับผมของผมมี Jaeger อยู่ 1,500 ชิ้นเนาะเราก็จะกดดูตรงที่ว่าได้รับชิ้นส่วนนี่ครับ หมายความว่าเราสามารถผลิตได้แล้วนะเขาบอกให้เราผลิตเพิ่มอีก 8,500 เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าผลิตยังไม่ได้เนี่ยเขาจะขึ้นไปที่กิจกรรมต่างๆ ที่มีหุ่น Jaeger อยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาบอกนะ Jaeger ผลิตได้แล้วนะ แล้วก็มาดูปืนครับผม เราลองมาดูปืนของเจ้า Jaeger กันบ้างนี่ครับแก๊ส ผมอ่านถูกปะเนี่ยก๊าซกัสหรือเจ้านี่ครับผมเขาก็บอกผลิตได้เหมือนกันเนาะ แหมมันอ่านยากนะก๊าซกลาสแหมผมอยากจะอ่านกาอุสจังเลยแต่อ่านกัสไปแล้วกันเนาะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยเนาะแต่ผลิตได้แล้วนะ แล้วก็มีรู้สึกจะเป็น voice แต่เป็นปืนขนาดเล็กนะ ผมมีหรือเปล่านะชิ้นส่วน ก็คือเพื่อนๆไปเช็คดูได้นี่ครับ วีเดอร์ จะปืนขนาดนี้ครับผมวีเดอร์ วีเดอร์ผมเข้าไปดูเลยครับผมชิ้นส่วนผลิตได้ไหมนี่ผลิตได้หมดเลยก็เรียกได้ว่า โรงงานของเราครั้งนี้เนี่ยเปิดผลิต Jaeger ทั้งตัวและแถมปืนให้ทั้งชุดเลยครับผม เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาเร็วมากๆนะ Jaeger เพราะว่าเราเองก็ได้เล่น Jaeger แล้วก็คลิปที่ผมเนี่ย รีวิวเจ้า Jaeger เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ท้ายคลิปนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถรอดูตรงท้ายคลิปอ่ะผมจะลงไว้ให้นะเป็น guideline ไว้ให้นะครับผมตรงท้ายเนี่ยผมจะลงคลิปวิดีโอไว้ให้หมดเนาะ ก็จะมีผมจะลงของเจ้า Jaeger ไว้ให้นะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เคยดูรีวิว Jaeger เป็นยังไงนะครับผม สำหรับ เจ้า Jaeger เนาะผมเองก็ยังไม่มีนะ Jaeger เนี่ยอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ จะมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเนาะจะได้ทีเดียวเลยนะไหนๆก็ลงแล้ว แม่วันนี้ลง2คลิปเลยครับผมข่าวล่าสุดเลยแล้วผมก็จะไปลงรายละเอียดให้อีกนะ จะไปบอกเพื่อนๆที่สมัครอยู่ใน Facebook ด้วยนะ ที่เป็นสมาชิกในเพจผมอะเดี๋ยวผมจะไปลงให้นะเพจ Rungch นะครับผมไปหาดูกันได้นะเดี๋ยวผมก็จะลงรายละเอียดไว้เช่นเดียวกัน จะได้รายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับผมบางคนเขาดูเฟซเนาะบางคนดู YouTube เราก็ไม่ว่ากันครับผมเอาที่สบายใจนะ อะไรประมาณนี้ กล่องเรามาพูดถึงกล่องกันบ้างเนาะ กล่องส่งมอบพิเศษครับผม นี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะเพื่อนๆเหลือ21ชั่วโมงตอนนี้ผมก็มีอยู่10เปิดไปได้แล้วครับผม3เที่ยวเนาะ4เที่ยวแล้วการันตีก็ได้แล้วก็ได้ปืนไฟมาแล้วก็ชิ้นส่วน ก็ไม่มีอะไรมากครับผมได้แค่นี้ก็โอเคแล้วที่เหลือก็ปล่อยแล้วครับผมผมเองเนี่ยไม่ทำต่อแล้วนะ ก็ นั่นแหละเหลือ10เหรียญนะให้ GM เขาแจกแล้วกันครั้งที่แล้วเขาแจกปืนไฟให้ผมนะ10เหรียญ ก็ถือว่าโอเค เผื่อจะไม่ต้องทำอะไรมาก อะไรประมาณนี้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็ทำให้เพื่อนๆได้รับทราบข่าวสารกันอย่างโดยเร็วเท่านั้นเองก็เลยทำมาให้เพื่อนๆดูอ้อ ไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวรับเพื่อนๆอีกสักคนนึงนะเห็นเขาบอกว่าชื่อปาคาร์ฟ เขาคนน้องเขาชื่อปาคาร์ฟเขาบอกให้ผมเข้าไปรับหน่อยนะเขาชื่อคนไทยแน่นอน เดี๋ยวผมเข้าไปรับสักนิดนึงเนาะ คนไทยนะอุ้ย แหลกครับเพื่อนๆเอาตรงนี้แหลกแหลกแหลกนะหาไม่ค่อยเจอมีอาการแหลกครับผมเพราะคนขอเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ขอเข้ามาเยอะมากๆเลยครับผมบางทีหาไม่ค่อยจะเจอนะ คนไทยแน่นอนนี่แต่ผมเห็นแวบๆแล้วล่ะ เข้าไปรับน้องเขาหน่อย เขาบอกพี่ยังไม่รับผมเลยผมก็ยังงงนะน้องเขาเพิ่งคอมเมนต์เข้ามา ผมก็ โอเคครับถ้ายังไม่เต็มก็รับนะแล้วก็ยังเหลืออีก2คนนะที่ผมยังรออยู่นะครับผม ก็ยังไม่ชัดเจนนะเรื่องชื่อเรื่องอะไร อ้าว นี่คนไทยแน่นอนรับซะหน่อยนะครับผม มาเป็นสมาชิกกันครับผมถ้าดูคลิปนี้ก็คงรู้แล้วนะว่าผมรับแล้วนะเพื่อน คนไทยแน่นอนนะเดี๋ยวถ้ารับผิดเดี๋ยวผมไปเอาออกทีหลัง โอเค คนไทยแน่นอนครับผมรับไปแล้วนะส่วนกูอะไรนะอีกคนหนึ่งก็คือ ที่เขียนว่ากูเต้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะ ก็ให้ส่งเข้ามาใหม่นะครับผม คือผมจะดูใครส่งเข้ามาก่อนเนี่ยผมก็จะดูอยู่แล้วนะว่าใครส่งก่อนส่งหลังนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้น ผมก็จะพิจารณาตามนี้เนาะทำถูกต้องกติกาก็โอเคครับผมได้เข้ามาอยู่ด้วยกัน อย่างสนุกสนาน แล้วก็อย่าลืมครับผมทุกเสาร์นะมีเพื่อนๆถามมาว่าจะเล่นกับผมได้ยังไงหรือจะเล่นกับเพื่อนๆได้ไงก็ทุกเสาร์เนาะ เราก็จะมีการ stream สดกันตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะก็จะ stream กันประมาณชั่วโมงกว่าๆครับผม เพราะว่าเป็นการลอง stream นะเอาจริงเอาจัง ก็อีกสักประมาณเดือน2เดือนครับผม อะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะเล่นกันไปนะสัก ทีละวันละ 3-4 เกมก็ว่าไปเนาะแล้วแต่เพื่อนๆจะมากันเยอะไม่เยอะอะไรประมาณนี้ ถ้าเล่นมากก็แพ้มากครับผม โอเค แล้วเพื่อนๆถามมาว่า เพื่อนๆถามว่าอะไรนะ เวลาเล่นเจอแต่แรงสูงๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆเขามีข้อจำกัดเอาไว้ว่าการจับคู่เนี่ย เราจับคู่ไปกับคนอื่นใช่ไหมเขาจะดูด้วยว่า คนอื่นเนี่ยอยู่แรงอะไรเนาะบางทีเราไปจับเจอคนที่อยู่แรงสูงกว่าเราขั้นหนึ่งเราก็มีโอกาสเจอแรงที่สูงกว่าเรา2ขั้นอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเราเล่นให้ดีที่สุดครับผมก็พอแล้วหุ่นเราอัปเกรดพร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆอีกอย่างหนึ่งครับผม ก็คือแหมคลิปนี้ไปๆมาๆก็มีสาระเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวบอกคร่าวๆครับ การที่เราจะยืนอยู่ในแรงต่างๆนะครับเพื่อนๆดูอย่างผมเนี่ยอย่างผมตอนนี้ผมอยู่แรง Expert เนาะตกมาหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ไปเล่นกับเพื่อนเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผม ก็อยู่ rank Expert 3นะปกติอยู่ Expert 2ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปถึง rank อะไรก็ rank สูงมาแล้วนะแต่ก็ไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าไม่อยากอยู่แล้วครับผมมันทนปืนเขาไม่ไหวนะเพื่อนๆ เนี่ยมันทนปืนเขาไม่ไหวนะ เพราะว่าตั้งแต่มีการปรับ rank ใหม่เนี่ยเรามีโอกาสเจอครับผมขนาดอยู่ rank Expert ยังไปเจอ แชมเปี้ยนเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยทุกครั้งที่ผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเจอแชมเปี้ยนเจอ master อยู่แล้วคนที่เข้ามาเล่นกับผมนะ ผมจะบอกง่ายๆครับผมให้คิดอย่างนี้นะถ้าเพื่อนๆอยู่ rank สมมติว่าเพื่อนๆอยู่ rank Expert เหมือนผมเนี่ยหุ่นเนี่ย ควรจะอัพถึงเลเวล9แล้วนะครับผมหุ่นทุกตัวเนี่ยต้องควรจะอัพถึงเลเวล9แล้ว เอานี่แค่พออยู่ได้นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเทพนะเอาแค่พออยู่ได้นะ หุ่นทุกตัวอยู่เลเวล9ปืนทุกตัวปืนทุกกระบอกอยู่เลเวล8ถึง9นะเพื่อนๆโมดูลธรรมดาที่เขาแถมหุ่นมาเนี่ย ต้องอัพให้เต็มนะเพื่อนๆและต้องมีคนขับ ถึงจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะเพื่อนๆไม่งั้นคุณก็อาจจะแพ้บ่อยแบบจัดๆเลยอ่ะ หรือบางคนอาจจะฝีมือดีจัดเลยโอ้โหบอกไม่จริงแล้วพี่ผมอยู่ได้ก็โอเคครับแสดงว่าน้องนี่เก่งมากๆก็โอเคก็อยู่ได้ไปนะ ส่วนคนที่จะอยู่ Diamond ก็ต่ำก็คิดต่ำลงมาเรื่อยๆครับผมให้คิด drop ลงมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แหมบอยคิดต่ำเนี่ยแบบฟังดูไม่ดีนะก็คือให้ drop ลงมาเนาะผมเนี่ยอยู่ Expert สบายนะขึ้นขึ้นลงลงก็คืออันนี้คือผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วปืนเลเวล8เลเวล9เอาอยู่นะครับผม แต่ส่วนประกอบต้องครบนะ โดรนเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าการใช้โดรนที่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้ทีหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วโดรนเนี่ย ถ้าใช้ไม่ถูกต้องจริงๆเนี่ยมันไม่มีผลกับหุ่นเราแล้วครับ ถ้าคุณใช้ไม่ถูกจริงๆซึ่งรายละเอียดมันเยอะจริงๆเรื่องโดรน เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปขึ้นมาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมอย่าลืมนะใครที่เป็นสาย Jaeger แมงมุมขยุ่มหลังคาก็ไปครับผม เดี๋ยวจะปิดคลิปด้วยห้องนี้ดีกว่า ห้องที่4เนาะ นี่กำลังปั๊มห้องที่4อยู่ครับผมเพื่อจะเอามาเล่นกับเพื่อนๆบ้างนะ ปั๊มคิดบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยผมทำไปเยอะครับผมไม่ค่อยก้าวหน้าก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ อัพไปทั่วโอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครก็รีบดูเสร็จแล้วก็รีบไปอัพ Jaeger เข้านะเผื่อชอบนะ Jaeger sniper ระยะ800โอเคครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ